มาเร็วมาถ่ายรูป มาค่ะ มาเลย มาข้างหน้าคุณครูเลย โอเคเหยียบมาค่ะเหยียบมา เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งรีบกลับนะคะเดี๋ยวครูปูทำใบประกาศให้กับน้องๆทุกคนแล้วเดี๋ยวรับข้างนอกนะคะช่วงที่เราเคลียร์เวทีแล้วก็ดอกไม้คุณครูขอไว้ทำงานต่อนะคะต้องขอโทษด้วยมากๆเลย เชิญค่ะคุณพจน์ อุ้ยมีดอกไม้ช่อใหญ่มาด้วยมาให้พวกเรา
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับครูปูที่ ไว้วางใจกับท่าเรือดีนะครับ ที่พาน้องๆมาแสดงความสามารถ นะครับ เพราะว่าเด็กน้องๆทุกคนเนี่ยก็น่ารักแล้วก็ น่าจะเป็น กำลังหลักของวงการเพลงได้ครับ
โอ้ยขอบคุณมากคำนี้
ขอบคุณครับ นะครับผมขออนุญาตมอบไม้นะครับ
ขอบคุณค่ะรับค่ะทุกคนค่ะยื่นมือมารับเลยพวกพี่ๆมาแล้วลูกมาแล้วมามาสิคะมาเข้ามาลูกค่ะขอถ่ายรูปด้วยค่ะเอาค่ะรุ่นพี่มาเลยค่ะลูกมาเลยมาคุณพ่อเชิญทางนี้ค่ะ แอร์อาอบอุ่นหน่อยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ออกประตูนี้ไปถ่ายรูปเลยนะ